วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Lynx นะครับ ไม่ใช่คาเฟ่แมวนะครับ <laughs> อันนี้เป็นแมวเจ้าของ แล้วก็ยังมีตรงนี้อีก นี่ แต่ช่วงนี้นั่งที่ร้านไม่ได้นะครับ แต่วันนี้เรามาถ่ายทำรายการกัน ก็จะบอกให้ว่าเค้กอร่อยมาก อันนี้หมดไปแล้ว
โอเคครับ
เค้กอร่อยมาก ช่วงนี้สามารถ Delivery ได้นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ เราเราสั่งผ่านพวกแอปต่างๆได้ใช่ไหมพี่โอ
มีไลน์แมนกับโรบินฮูด
อ๋อ search เลยว่าลิงก์เมนูแนะนำมีอะไรบ้างพี่โอ
ก็ตอนนี้มี lemon tart ครับโวคาโน
อืม
แล้วก็ blackberry cheesecake ครับ
อืมอืม
อ่าก็ตัวอื่นๆในแอปมีเพียบเลย
อืมนี่
อืม
ตรงนี้ชื่ออะไร
มิลินครับ
ก็อันนี้เป็นส่วนที่นั่งได้นะ แต่อย่างที่บอกครับช่วงนี้โควิดก็ยังไม่สามารถนั่งได้นะครับ แล้วก็ถึงไม่มีโควิด น้องๆพวกนี้ก็ไม่ได้ออกมาเล่นนะครับ เพิ่นเป็นเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่เขา แต่ว่าจะอยู่ในห้องตรงนี้ ก็คิดซะว่ามานั่งให้แมวมองเรานะฮะ <laughs> คาเฟ่แมวมอง อื้อหือขนนี่ ที่นี่มีทั้งหมดกี่ตัวนะพี่
หกครับ
หกตัว
ใช่อยู่ในห้อง
และมาเรื่อยๆ นี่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 แมวมันก็เพลงนะครับ นี่นี่นี่
โควิดร้านอาหารสัตว์ไม่กระทบ
ฮัลโหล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 แต่ถ้าแง้มประตูนี่เมื่อกี้พรวดมากันใหญ่เลยนะครับ นอนอยู่อีกหลายตัว อาจจะงงว่าคลิปนี้ทำไมมีแต่แมวไม่มีกาแฟเฮ้ยเราถ่ายเกือบเสร็จแล้วนะฮะ นี่ตอนนี้กำลังเก็บฟุตเทจที่เหลือเดินได้ครับ ตรงนี้เรียกว่าถนนอะไรนะครับพี่
เอ่อเป็นเส้นตากสินราชพฤกษ์อะครับ
ตากสินราชพฤกษ์ ถ้ากด Google Map มาก็ระวังเลยนิดนึงนะครับ แล้วก็จอดรถก็สามารถจอดริมถนนหน้าร้านได้เลย แวะซื้อนะครับผม นี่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 โลโก้นี่ ก็เดี๋ยวติดตามรอชม อี พี นี้กันนะครับ กับรายการ Coffee Rule Everything Around Me ช่อง sixty-niner สวัสดีครับ